สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า คลิปนี้กะคุณหญิงชาแนลกับพาเข้าป่าอีกแล้วนะคะเนาะวันนี้ได้เห็ดหลายอย่างเลยค่ะถึงส่วนมากจะเป็นเห็ดขมยูคาแล้วก็เห็ดถ่านนะคะ แล้วก็เห็ดแดงนะคะ แต่ส่วนมากจะเป็นเห็ดขมยูคาเนาะค่ะเนาะค่ะ มาเบิ่งนะคะว่าคุณหญิงชาแนล เก็บเห็ดแนวใดแน่แล้วก็เก็บดินเป็นแนวใดแน่อหย่างการอยู่ของเห็ดเป็นแนวใดแน่เนาะค่ะเนาะแล้วก็มาค่ะอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์ไว้คือเก่าเนาะค่ะเนาะจ้า จ้าเห็นบ่คะเพื่อนๆคะ เห็ดค่ะ เห็ดขมค่ะเห็ดขมยูคานะคะ เห็นบ่คะ นี่ค่ะ นี่เห็นบ่ อันนี้ก็แม่นนะคะ เห็นบ่คะ เห็นบ่คะ เห็ดขมยูคา สอง สี่ อันนี้ดอกน้อยห้า แล้วก็ หกเห็นบ่คะ เพื่อนๆคะ อันนี้เราก็ต้อง ตัดตีนมันออกก่อนนะคะ จังสี่ค่ะ มือหนึ่งจับกล่องมือหนึ่ง เก็บเห็ดนะคะ <laughs> เห็ดขมยูคาค่ะรสชาติกะสิขมๆแหน่จักหน่อยนะคะเนาะ หวานเป็นลมขมเป็นยาเนาะค่ะเนาะค่ะ คุณหญิงก็พามาเบิ่งเห็ดขมอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเห็ดขมกะ เป็นเห็ด ท้องถิ่นของ บ้านคุณหญิงชาแนลเนาะค่ะเนาะบ้านคุณหญิงชาแนลกับบ้านนาศรีนวล ตำบลหนองแปนอำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครนะคะ เห็นบ่คะ นี่เห็นบ่คะเพื่อนๆค่ะ ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เจออีกดอกหนึงแล้วเนาะค่ะเนาะ เจอเพื่อนแบบห่างๆเนาะค่ะเนาะ ก็เลยบ่ได้ค่อยได้ถ่ายวิดีโอให้เบิ่ง นี่ค่ะ แต่ก็ดอกใหญ่นะคะดอกนี้ นี่ค่ะ เห็นค่ะ จั๊วนี่ค่ะ เห็นบ่คะ ยังมีดอกน้อยอยู่เนาะค่ะเนาะ <laughs> อันนี้อ้วนตะปู <laughs> กำลังเป็นอันนั้นอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่คะ ตัดออกแล้วค่ะ อย่างนี้ อย่าใส่เบิ่งในกระตานะคะว่า คุณหญิงชาแนลได้หลายส่ำใดแล้วนะคะเนาะ ไป เห็นบ่คะมานี่เด้ที่คุณหญิงชาแนลได้ เก็บขี้เก่าเขาเนาะค่ะเนาะมาว่าท่านเขาดอกค่ะเตือนสวยๆแบบคุณหญิงนี่ คือสิบ่ได้คือเขาดอกเนาะค่ะเนาะ <laughs> เดี๋ยวส่ำนี้ละค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เห็นบ่คะ ดอกจุ้มบุ้มจิ้มบิมเห็นไหมคะ เพื่อนๆค่ะ นี่เห็นปะ เพราะมันได้แบบห่างๆเลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เห็นปะคะเพื่อนๆค่ะ มาอีกดอกหนึ่ง แนมไปเห็นพอดีเนาะค่ะเนาะ นี่เลยค่ะ เห็นปะคะ เห็ดขมยูคานะคะลักษณะของเพิ่น ลักษณะป่าของเพิ่นเนาะค่ะจะเป็นอย่างซี่ล่ะค่ะเห็นปะคะ ป่าสิเป็นป่าเก่าของยูคาเนาะค่ะเนาะบ่แม่นป่าเก่าดอกค่ะก็เป็นป่ายูคานั่นแหละค่ะเห็นปะคะเพื่อนๆค่ะ ค่ะ นี่นะคะเนาะ นี่นะคะ จึ๊บนี่เห็นปะคะได้แล้ว ได้แล้วเราก็ใส่กระตาเนาะค่ะเนาะ เก็บขี้เก่าเขาเนาะค่ะต้องทำใจนะคะ มาอีกค่ะ เพื่อที่เจออีกเนาะค่ะเนาะ เด้เพื่อนๆค่ะ เห็นบ่คะเด้ดอกเห็ด ดอกเห็ดสิพาไปเบิ่งดอกเห็ดอีกนี่ ลักษณะเพิ่นการอยู่ของเพิ่นเนาะค่ะเนาะเห็นบ่คะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ เห็ดขมยูคานะคะจัดเลยค่ะ เห็นบ่คะเพื่อนๆค่ะนี่เกือบ ถือกินแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ ดี ผ้าแนบอีกนะคะเพื่อเจออีกเนาะค่ะเนาะ ดีค่ะเห็นปะคะเพื่อนๆเดี๋ยว นี่ลักษณะเพื่อนเนาะค่ะเนาะ ดอกเพื่อนกับอุ้มตุ่มตอนนี้ยังไม่ได้บานเนาะค่ะเนาะ เย้ ได้แล้ว ยังไปต่ออีกเพื่อที่เจออีกเนาะค่ะเนาะ ส่องไปเรื่อยๆ อันนี้เราก็ใส่กระตาเขาก่อนเนาะ มีอีกบ่ นี่เด้เพื่อนๆค่ะ นี่เด้ โอ้อ้วนเลย อ้วนคือคุณหญิงซาแนลเลยเห็นบ่คะ เพื่อนๆค่ะจับจึ๊บจี้เด้ เห็นบ่คะ จ้ะ บัดนี้เราเจอเห็ดยูคาแล้วบัดนี้ เรามาเจอเห็ดถ่านเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆค่ะเห็ดถ่านค่ะ นี่ก็แม่นเห็ดถ่านนะคะเห็นปะคะเพื่อนๆนี่เห็ดถ่านนะคะแต่อันนี้เหลือครึ่งนึง ขี้ดินเพียบนะคะโบอันนี้เห็ดถ่านนะคะ เพื่อนๆค่ะ เห็ดถ่านค่ะ เห็นบ่คะ เขี่ยมาอีกดูเผื่อสิมี แม่นบ่นี่ แม่นบ่ บ่แม่น สองดอกนะคะ เห็นบ่คะ สองดอก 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 เห็นบ่คะ จึ๊บ เห็นบ่คะ สวยนะคะ จึ๊บ นี่ค่ะ เห็นบ่คะ เพิ่นอาจสิ มีใบไม้ มีขี้ดินหลายแหน่จังหน่อยนะคะเนาะ แต่ว่าขี้ดินอยู่วัดนี่ล้างง่ายเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่นะคะ เห็นบ่คะเพื่อนๆ ค่ะ นี่นะคะ เห็ดถ่าน เห็ดยูคานะคะ เห็นบ่คะเพื่อนๆ เราก็มาเจอเห็ดขาวอีกดอกหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ ค่ะ เบิ่งค่ะ เห็นบ่คะ นี่เด้ เห็ดดินจ้ะ เห็ดดินหรือเห็ดขาวเนาะค่ะเนาะ ค่ะ จุ๊บ โอ้ หลุดออกแล้วนะ ตัดตีนออกนะคะเนาะ จ้ะ งามค่ะ เห็นบ่คะเพื่อนๆ ค่ะ วับ สวยงามอร่ามตามาก เห็นบ่คะเพื่อนๆ ค่ะ อันนี้เมื่อกี้นี่ได้เห็ดน้ำหมากและเห็ดแดงเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ปัจจุบันนี้เฮาย่างมาต่ออีกเนาะเนาะ ว่าเฮาสิเจอเห็ดหยังอีก แถบนี้สิเป็นเห็ดแดงหรือเห็ดขาวเนาะค่ะเนาะ หรือเห็ดดินนะคะ เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่าสิมีเห็ดบ่ ค่ะ เจอดอกหนึ่งแล้ว เห็นไหมคะเพื่อนๆ คะ เห็นแดงๆ บ่คะ เห็นบ่คะ แดงๆ เห็ดแดงค่ะ เห็นบ่คะ ดอกน้อยค่ะ นี่ค่ะ อันนั้นเฒ่าแล้วเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่คะ เพิ่นเฒ่าแล้ว ถืกฝนนะคะ ฝนตกบ่หยุดเลยค่ะ หัวก็หยุดนี่แหละค่ะ เบิดมื้อเบิดคืนเลยนะคะ อันนี้เพิ่นเฒ่าแล้วค่ะ เนาะค่ะเนาะ จ้า บอกเพื่อนๆ ค่ะ มาเจออีกดอกหนึ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ เจอเห็ดแดงอีกหนึ่งดอกนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามอร่ามตา ดอกเดียวหรือสองดอกดูก่อนนะคะ โอ้โห ดอกเดียวนะคะ เกือบเฒ่านะคะ แต่ว่ายังสวยอยู่ค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ เห็นไหมคะ โอ้โห โอ้ เห็นไหมคะ ตัดตีนออกเลยค่ะ <laughs> เฮ้ย สวยนะคะ เห็นปะคะเพื่อนๆ คะ นี่คือเห็ดที่เฮาได้เนาะค่ะเนาะ วาง วาง เห็นปะคะ นี่นะคะ เห็ดในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ได้ก็ได้แบบห่างๆ เนาะค่ะเนาะ เพื่อนเห็นปะคะ เห็นยังปะคะ เห็ดขาวนะคะ เห็ดขาวและเห็ดดินอย่างงามเลยค่ะ เห็นปะคะ เพื่อนๆคะ จึ๊บ สิเอาให้เบิ่งนะคะ ว้าว ว้าว โอ้ เห็นปะคะเพื่อนๆคะ เฮ้ย เห็นปะคะ ยังสมบูรณ์ดีทุกประการนะคะ เห็ดขาวหรือเห็ดดินนะคะ เห็นปะคะ หนึ่งดอกนะคะ จ้ะ เดี๋ยวเอามีดตัดก่อนนะคะเนาะ นี่ตัดตีนออกสินะคะ งาม เห็นปะคะ โอ้ อย่างสวยงามมาก วางเลยค่ะ จู้ เห็นปะคะ เพื่อนคะ นี่ละค่ะ ก็เห็ดที่ได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ มีทั้งเห็ดขม เห็ดดิน แล้วก็เห็ดแดง และเห็ดน้ำหมากเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เห็ดถ่านเนาะค่ะเนาะ จ้า ค่ะ เจออีกแล้วเนาะค่ะเนาะ เห็ดขมยูคา จึ๊บ ตัดเลยค่ะ อ้าว ว่าไดนะคะ เดี๋ยวนะ เห็นไหมคะ แล้วก็นะอีกดอกหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ว้าว เห็นไหมคะ อีกดอกหนึ่ง เห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่เลยเห็ดขมยูคานะคะ ค่ะ นะคะ สวยงาม อันนี้ตรงรอยปลวกกินเราตัดออกอีกหน่อยค่ะ มาอีกค่ะ ตรงนี้เห็นไหมคะ เห็ดขมยูคาค่ะ ตัดเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยค่ะ เราก็แนมหาอีกนะคะ แนมหาอีกเราก็เจอนะคะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆคะ เห็ดขมยูคาค่ะ ว้าว มีปลวกกินนิดหน่อยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ แบ่งกันกินนะคะ สวยมากเลยค่ะ เราเดินอีกหน่อยหนึ่งนะคะ เราเจออีกเราก็เดิน แล้วเราก็เจออีกนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆคะ เห็ดขมยูคาค่ะ นี่ จึ๊บ อุ้ย หลุดมือนะคะ แล้วเราก็เดินมาอีกนะคะ แล้วเราก็เจออีกนะคะ แต่นี้ดอกเล็กนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ดอกเล็กแต่อ้วนนะคะ ว้าว เห็นไหมคะ จ้ะ งามเลยนะคะ เฮาก็เจออีกเนาะค่ะเนาะ นี่เด้ อันนี้เห็ดแดงนะคะ เห็ดแดงและเห็ดน้ำหมากนะคะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ตัดนะ เห็นบ่ งามอยู่ นี่ ตะมองตะแมง เราก็เด็ดอีก เด็ดอีก จุ๊บ เห็นไหมคะ ตะมองตะแมง เห็ดแดงหรือเห็ดน้ำหมาก ว้าว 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 นี่ <laughs> ตะปุตะปิ ตะมุตะมิ เฮ้ย เจออีกแล้วนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆคะ นี่เด้ นี่ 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 นี่เด้ เห็นปะคะ เห็ดแดงนะคะ ใช้ได้อยู่ค่ะ นะคะ เห็นปะคะ ล้างบ่ยากค่ะ แล้วเราก็ นี่นะคะ เห็นปะคะเพื่อนๆ เห็นบ่ นี่ นี่ เห็นปะคะ สวยงามอร่ามตา นะจ๊ะ นะจ๊ะ ค่ะ เห็ดแดงและเห็ดน้ำหมากนะคะ สามดอกนะคะ ถึงจะบ่สวยนะคะ เพราะว่าเพิ่นถืกฝนนะคะ ค่ะ ปึ๊บ นะคะเนาะ จึ๊บ เราก็ใส่ตะกร้าเรา นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ จ้า เห็นปะคะ เราก็มาเจออีกแล้วค่ะเนาะ เจอเห็ดแดงนะคะ เห็ดแดง เห็ดน้ำหมากนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะเนาะ แล้วก็เอาหนึ่งดอก หนึ่งดอก นะคะ ดอกนี้ก็สีดอกน้อยนะคะเนาะ อุ้ย อันนี้มุนเลยเนาะ อันนี้ยังพอใช้ได้อยู่นะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ อีกดอกหนึ่งนะคะ จึ๊บ ถ้าดอกวับ ตกลงได้สี่ดอกนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ อุ้ย โมเมนนะคะ เกือบนะคะ อันนี้นะคะ เห็นปะคะเพื่อนๆ อือหือ มุ่นแล้วจ้า อือหือ มุ่นแล้วจ้า เกือบ อันนี้เกือบเหยียบนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่เด้ นี่เด้ ว้าว โอ้โห เห็นปะคะ เกือบเหยียบเพิ่นนะคะเนาะ โอ้ เห็นปะคะ นี่ค่ะ ยังอีกนะคะ อันนี้ดอกเพิ่นเฒ่าแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ดอกเฒ่าเนาะค่ะ นี่ดอกเฒ่า เฒ่าแล้วบ่ นี่ก็บ่เฒ่า อันนี้เบิ่งนะคะว่าสิเฒ่าเนาะ ลุ้นเนาะค่ะ ลุ้น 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 โอ้โห อ้าย บ่เฒ่าแล้ว เบิ่งก่อน พอใช้ได้อยู่ ขี้ดินหลายไปนิดนึง ได้เลย เห็นบ่คะ อย่างอีกนิดนึง มองนี้นะคะ เพิ่นก็ เห็ดแดงก็สิมักขึ้นเนาะค่ะเนาะ ต้องค่อยๆ เคลียร์เบิ่ง นี่เพิ่นอยู่ป่าเลย เห็นบ่คะ เห็นบ่คะเพื่อนๆ นี่ เดี๋ยวสิออกมาเบิ่ง <laughs> นี่สวยบ่ นี่ อีกดอกหนึ่ง เห็นบ่ครับเพื่อนๆ สวยงามอร่ามตา เคลียร์มาอีก เคลียร์มาอีก นี่ค่ะ จ้ะ อีกดอกหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ย่างมันเหลือเจอแบบห่างๆ เนาะค่ะเนาะ บ่เจอแบบจุบุจุบุเลยเนาะค่ะเนาะ ชั่วโมงครึ่งแล้วนะคะ <laughs> ชั่วโมงครึ่ง นี่ค่ะ ได้เห็ดส่ำนี้นะคะเนาะ เห็นบ่คะ เห็ดถ่าน เห็ดถ่าน เห็ดแดง เห็ดขาว เห็ดยูคาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มีจักหน่อย เอาไว้ อันนี้เป็นเห็ดยูคานะคะ เห็นบ่คะ อ้วนบ่คะเพื่อนๆ ค่ะ เพราะว่ามันเป็นป่าธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเจอแบบห่างๆ หน่อยจักหน่อย ใช่เจอแบบพัวๆ มันกะบ่แม่นเนาะค่ะเนาะ แถมเก็บขี้เก่าเขาเนาะค่ะเนาะ ก็เลยได้พอกำกะ ได้ซ้ำที่เห็นนี่แหละค่ะ เห็นบ่คะ นี่แหละคือเห็ด เมื่อกี้ก็ได้ค่ะ จุ่มบุบจิ้มบิ่มเลยนะคะเนาะ จ้ะ เห็นบ่คะเพื่อนๆ เห็นไกลๆ แนมไกลๆ อาจสิแนมบ่เห็นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เห็ดขมยูคานะคะ เห็นบ่คะเพื่อนๆ เด้ นี่ค่ะ สีเดียวกับใบไม้เลยนะคะเนาะ ก็เลยแนมบ่ค่อยเห็น เด้ เห็นบ่คะ ในอีกดอกหนึ่งค่ะ เห็นบ่คะ นี่ค่ะ เอาดอกนี้ก่อนเนาะเนาะ จึ๊บ หนึ่งดอกนะคะ อันนี้ดอกที่สอง เห็นบ่คะ นี่ ว้าว ดอกกำลังตูมนะคะ ค่ะ เห็นบ่คะ นี่ก็เป็นการเก็บเห็ดขมครั้งที่สองของปีแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เพราะว่าคลิปแรกกับคุณหญิงก็เก็บไปแล้วครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็นี่เป็นครั้งที่สองของปี เพราะว่าตอนนั้นเพิ่นก็ลาไปแล้ว อันนี้เพิ่นขึ้นใหม่อีกเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เห็นบ่คะ ที่มาเก็บเห็ดนี่ก็มื้อวันที่ 14 เนาะค่ะเนาะ 14 มิถุนายน 2564 นะคะ นี่นะคะ เห็ดออก เห็ดขมออกอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เห็ดขม เห็ดแดง เห็ดถ่าน เห็ดขาวเนาะค่ะเนาะ จ้ะ เห็นบ่คะ เห็นแล้วค่ะ เปิดขา เด้ จุ๊บ นี่ก็เห็ดโจะโจะ นี่ จะหาว่า เห็นไหมคะ สวยงามอร่ามตา ไหนมามองพี่ นี่อีก เห็นไหมคะ สวยงามมาก จุ๊บ มีหยังอะไรอยู่ในขี้ดิน เห็นบ่คะ <laughs> อยู่ในขี้ดินก็ได้ ขุดเอาเถอะ ฮึบ เด้ เห็นบ่คะ ฮึบ จึ๊บ จึ๊บ เห็นบ่คะ ได้หกดอก หม่องเดียวนะคะ จึ๊บ เก็บ นี่เห็นบ่คะ ฮากมัน ยังอยู่ในขี้ดินอยู่เลยนะคะ เห็นบ่คะ สวยงามอร่าม จ้า นี่คือเห็ดที่คุณหญิงไปเก็บมานะคะเด้อ หลังจากเขาเก็บออกมาจากป่าแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เห็ดถ่านค่ะ นี่นะคะ เห็ดถ่านกำลังสวยเลยนะคะ เห็นบ่คะ ได้สี่ดอก อันนี้เห็ดเฒ่านะคะ เห็ดถ่านเฒ่า อันนี้เห็ดแดงนะคะ อันนี้ก็เป็นเห็ดแดงนะคะ แล้วก็เห็ด อันนี้เป็นเห็ดขมยูคาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันนี้เป็นเห็ดขาวนะคะ เห็นไหมคะ นี่แหละค่ะ เห็ดในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ คะ นี่คือเห็ดที่ได้วันนี้ เห็ดที่คุณหญิงคลิปนี้ไปเก็บมานะคะ เห็นไหมคะ สวยงามอร่ามตาหรือเปล่าคะ อันนั้นนมสดค่ะ เบอร์นมสด อันนี้คือเห็ดขมยูคานะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวแม่เพิ่นก็สิมาล้างเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เห็นบ่คะเพื่อนๆ คะ นี่ค่ะ คือเห็ดที่ได้วันนี้นะคะ คนอื่นเขาได้เต็มกะต่า คุณหญิงได้นิดเดียวนะคะ เห็นไหมคะ ว่าไปซ่าก็เขาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ที่ชมคลิปของคุณหญิงชาแนล คุณหญิงก็ขอบคุณจากใจเลยจ้า ก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะ อยู่ดีมีแฮงทุกคนนะคะเนาะ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง คิดจะเป็นยูทูบเบอร์ก็ให้ได้เป็นยูทูบเบอร์ทุกคน มีโฆษณาเข้ามาแล้วก็ได้โฆษณาแล้วก็มีคนเบิ่งให้หลายๆ เด้อค่ะเด้อ ค่ะ ขอบคุณจากใจคุณหญิงอีหลีค่ะ อย่าลืมนะคะ อยากมาคลิปของคุณหญิงก็กดไลค์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ไว้คือเก่าเนาะค่ะเนาะ จ้ะ คลิปเก็บเห็ดนี่ก็จบก็เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้า